พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวาร 15 วัน ถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 10:29 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวาร 15 วันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศ ต่อจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานสงฆ์ถวายศีลจบพระสงฆ์30 รูปที่สวดพระพุทธมนต์แต่วันก่อนถวายพรพระจบทรงประเคนภัตตาหารเพลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะจนครบ10 รูปและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์อีก20 รูปตามลำดับ พระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จแล้วทรงทอดผ้าไตร30 ไตรพระสงฆ์ทั้งนั้นสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์11 รูปในจำนวน93 รูปเท่าพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขึ้นนั่งยังอาสน์สงฆ์แล้วสวดมาติกาจบทรงทอดผ้าไตร11 ไตร3 เที่ยวพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงทอดผ้าไตรจนครบ 93 ไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ หน้าพระแท่นพระนพดลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบที่หน้าพระโกศและทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุก ที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรม ด้านตะวันออก และด้านตะวันตก ณ มุขเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท โดยเป็นพระพิธีธรรม จากวัดประยุรวงศาวาสและวัดสุทัศน์เทพวราราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ปัณรสมวาร 15 วัน ถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู และสืบทอดธรรมเนียมประเพณีแห่งการทำบุญ ตามแนวทางพระพุทธศาสนา และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ปัญญาสมวาร 50 วัน ถวายพระบรมศพ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 ธันวาคม 2568 และสัตมวาร 100 วัน ระหว่างวันที่ 31 มกราคม และวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ตามโบราณราชประเพณี ซึ่งการบำเพ็ญพระราชกุศลจะดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง จนถึงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ เพื่อให้ประสบกนิกรชาวไทยได้ร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความอาลัยอย่างสมพระเกียรติ